อูเซียน เจ้าหน้าที่แห่งสำนักคุ้มภัย ผู้ทำหน้าที่เสมือนตำรวจ คอยดูแลความสงบเรียบร้อยของเหล่าภูต เขาคือมนุษย์เพียงคนเดียวในสำนักที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ด้วยฝีมืออันเหนือชั้น และความสามารถในการควบคุมโลหะ ที่สามารถพลิกแพลงได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น 1. ใช้แผ่นโลหะยกของหนักช่วยทุ่นแรงได้อย่างง่ายดาย 2. เปลี่ยนแผ่นโลหะให้กลายเป็นดาบอันแหลมคมสำหรับการต่อสู้ 3. ดัดแผ่นโลหะเป็นลวดเพื่อใช้ตัดหรือพันธนาการศัตรู 4. สร้างเป็นห่วงโลหะ เปิดประตูมิติเพื่อเชื่อมต่อกับฐานพลังภายใน ติดตามเรื่องราวสุดเข้มข้นของเขาได้ในเฮยภูตแมวมหัศจรรย์ ภาพยนตร์อนิเมชั่นแอคชั่นแฟนตาซี สุดมันแห่งปี 2019